คนวันนี้นำได้คุกกี้จ้ะนี่คุกกี้ที่กำลังดังๆเลยตอนเนี้ยที่แบบว่าใส่เยิ้มๆนะ มันจะเยอะ <laughs> มันจะเยิ้มป่ะเราเรียมเอาเว็บมา หนึ่งนาทีแหละทุกคนแต่ทีเนี้ย มาถ่ายคลิปข้างนอกไงว้ายไต่แล้วแข็งปกไม่ไม่ยืดจ้ะ อืม อืม ไม่ยืดจ้ะอร่อย มันแบบว่ากว่าจะมาจากบ้านนะเนาะ มาถึงหลังบ้าน หายร้อนเลยจ้ะ มีชาเขียว มีช็อกโกแลต เอ้า ไว้ช็อก นะ ช็อกโกแลตอยู่ไหนอะ เอ๊ะทำไมไม่เจอช็อกโกแลตเลย
อันนู้นป่ะ
เออเออนี่ทุกคน นี่ เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้ร้อน เห็นปะ เห็นปะนี่เป็นช็อกโกแลตเลย อืม อร่อย อันนี้ข้างในอร่อยมากเลย มานั่งกินบรรยากาศ หลังบ้านกอไผ่คิดว่านั่งในร่มนะทุกคนแดดเต็มๆชาเขียวอันนี้จะเป็นชาเขียว มาดู เดี๋ยวเราขอดูก่อน อันนี้อาจจะเยิ้ม เยิ้มไหม
มีช็อกโกแลตที่เยอะ
ไม่เยิ้มทุกคน มีช็อกโกแลตที่เยิ้ม จริงเลยอร่อยนะ
เอาช็อกโกแลตมา
อันนี้เหรอ ชาเขียวมัทฉะ
มันน่าจะเยอะกว่าช็อกโกแลต
อืมน่าว่างแล้ว แล้วที่มันกำลังดังๆอยู่ตอนเนี้ยที่ เจ๊ตับ เจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะ <laughs> ชื่อเขาถูกเปล่าวะ ที่เขากินกันอยู่เออ อืมช็อกโกแลต อุ้ย มันเยอะกว่าช็อกโกแลตจริงนะเบนเนาะ อืม เพิ่มความอ้วน อืม อืม ถ้ากินกับพวกกาแฟ กินกับนมอะไรอย่างเงี้ยป่ะ น่าจะอร่อยนะ แต่สีนี้น้ำคิดว่ามันไม่น่าจะเยิ้ม สีเนี้ย ยังไม่คิดว่ามันจะเยิ้มเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนข้างในเป็น เหมือนเนย อืม เรายินเสียงไม้แผ่ไหม มันสีกัน บทนี้สามกระปุกทุกคน กระปุกนึงจะมี สิบชิ้นมั้ง กินเยอะไม่ได้ทุกคน มันหวาน หวานมากเลยนะ กินแบบเล่นๆได้ ถ้าว่าตั้งใจกินจริงๆนะ อ้วนตับเลยจ้ะ อื้อหือ ชื่นใจเลยจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า